สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปลุยด่านรายวันนะครับ การฝึกต้านทานอากาศยานนะครับ ในเลเวลที่ 90 นะครับ ด่านนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะเป็นศัตรูที่อยู่บนอากาศนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เราต้องเอาทีมที่สามารถโจมตีอากาศไปนะครับ โดยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้ Kyle Wong นะครับ เราจะใช้ตัวแท้งนะครับ เป็นจำนวน 2 ตัวด้วยกันนะครับ ในทีมผมเนี่ยผมจะใช้ชิฟูยุนะครับ เป็นตัวแท้งตัวแรกนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวรถถังเนี่ยเป็นตัวแท้งสับเปลี่ยนกับชิฟูยุนะครับ ในกรณีที่ชิฟูยุตายนะครับ โดยตัวที่ใครที่ไม่มีชิฟูยุเนี่ยเราสามารถใช้ตัวอื่นได้นะครับ อย่างเช่นไรอันนะครับ หรือว่าเอสโรซานะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ก็จริงๆผมผ่านตั้งแต่ชิฟูยุเลเวล70 กว่าแล้วนะครับ แต่ว่านี้ก็จะเป็นแนวทางให้ดูนะว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ ในการผ่านอันนี้โดยที่ไม่มี Kyle Wong นะครับ โดยตัวที่เหลือเนี่ยเราจะเป็นตัวตีอากาศทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็พยายามใส่ตัวเลเวลน้อยๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันนะเริ่มมาเราจะวางชิฟูยุครับ แล้วก็ตัวอื่นทั้งหมดนะครับ ที่โจมตีอากาศได้นะครับมา แล้วก็จะให้ชิฟูยุนะครับเป็นตัวล่อนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่าศัตรูทุกตัวเนี่ยจะโจมตีชิฟูยุหมดเลยนะครับ แล้วก็จะใช้บีมนะครับ ยิงใส่ไปตรงกลางเนี่ยครับของศัตรู แล้วก็พอชิฟูยุเลือดเหลือน้อยเนี่ยเราเตรียมเอารถถังนะครับมาวางได้เลยครับนะครับรถถังก็เอามาวางนะก่อนนะล่อศัตรูนะครับ แล้วก็ศัตรูจะออกมาเยอะๆครับ อีก1เวฟเนี่ยครับตอนนี้ฮะเราก็เอายานแม่ครับยิงท่าไม้ตายไป อันนี้ชนะแล้วเพราะว่าตัวต่อสู้อากาศยานของเรามันค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะหลักการนะโอเคนะก็หวังว่าทุกคนน่าจะเอาทีมที่ผมใช้เนี่ยไปลองปรับใช้ดูนะครับจากทีมที่ตัวเองมีนะครับ ก็ไม่มี Kyle Wong ก็สามารถชนะได้นะ แต่ว่าต้องใช้แท้งเยอะนิดนึงนะครับ เป็นตัวกันในตัวศัตรูนะครับมาโจมตีเราแล้วครับ แล้วก็ใช้ตัวที่สามารถยิงอากาศได้เนี่ยยิงทดแทนไปนะครับ โอเคครับ งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคอนเทนต์อันไหนก็ขอรบกวนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ